เข้าไป สอง สาม โอเค อันนี้จะเป็นเมนูหมูกระเทียมนะครับ หมูผัดกระเทียม
ใส่อะไรบ้าง
เรามาดูว่าเราจะใส่อะไรกันบ้างนะ น้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้หม้อ สักสามที่สามจานนะครับ แบ่งให้เรียบร้อย พอ เราตามด้วย
ตามด้วย
น้ำตาลนะครับ ลดด้วย 3 ช้อน อย่างละ 3 ช้อน น้ำมันหอยนะครับ รสชาติจะได้บาลานซ์กัน แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ ไม่ต้องเยอะนิดนึง แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ Fried garlic. This is stir fry salad pork with garlic. What we add, we add seasoning powder, sugar, oyster sauce, Maggi sauce, and black soy sauce. And then last we add fried garlic. It's for three time.
สามกล่อง ใส่ข้าวทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะ
ตอนนี้มียังนะ
อันนี้เป็นกะเพราไก่ไม่ชูรส
ไก่ไม่ชูรส โอเค thank you. That's it.